สารเคมีรั่วไหลจนทำให้ map กลายเป็นสีเขียวไปแล้ว แล้วตอนนี้พวก brainrot ก็ดูเหมือนจะกลายพันธุ์ไปอีกด้วย เอาเป็นว่าวันนี้เราจะต้องจับ brainrot ที่กลายพันธุ์เหล่านี้ให้หมดไปด้วยการตกปลาที่เป็นการอัปเดตใหม่เข้ามาใน map นี้ แล้วมาดูกันว่าเอฟจะตก brainrot กลายพันธุ์เหล่านี้อะไรได้บ้าง ไปชมพร้อมๆกันในคลิปเลยครับ โอ้โห Steal a Brainrot มีการอัปเดตอะไรเข้ามากันครับเนี่ย มีรูปคล้ายๆกับอืมจะว่าไงดีล่ะ มันเป็นคล้ายๆกับนิวเคลียร์ไหมแล้วก็มีแบบสีเขียวๆที่ตัวด้วย ไหนดูกิจกรรมซิว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ย Radioactive Mutation เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมทำการแคปนะฮะ แล้วก็ใช้ ChatGPT แปลหน่อยละกัน ไหนดูซิคนดู Radioactive Mutation กลายพันธุ์กัมมันตรังสีครับ สิ่งที่ทำให้ brainrot ได้รับการกลายพันธุ์สีเขียวกัมมันตรังสี วงล้อสุ่มกัมมันตรังสี พร้อมบล็อกกลับแบบกัมมันตรังสีอุปกรณ์ใหม่ แล้วก็ดัชนีกัมมันตรังสีฮะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อัปเดตเข้ามานะคนดู แล้วก็นี่ครับมี brainrot ใหม่นะครับผมที่เข้ามานะฮะจากการแลกเปลี่ยนอ่ะก็จะมีตัวการแลกเปลี่ยนเหมือนกับสะสมตัวไปแลกเปลี่ยนเหมือนเดิมอะไรแบบนี้พ่อค้าจะ restock ทุกๆสองชั่วโมง แล้วก็เฮ้ย คนดู Fishing Event คุณจะสามารถตกปลาเพื่อหา brainrot ได้ ไอ้แบบนี่มันสามารถตกปลาได้ด้วยเหรอวะ คันเบ็ดที่ดีจะทำให้โอกาสของเนี่ยได้มากขึ้น ดัชนีสัตว์น้ำรวม brainrot ประเภทสัตว์น้ำเพื่อปลดล็อกดัชนีใหม่ อย่าบอกนะว่ามันจะไปเหมือนไอ้กายหรือเปล่า ไอ้กายที่สะสมสัตว์ที่ติด diamond จนกลายเป็นตึก diamond เนี่ย ถ้าเกิดสมมติผมสะสมสัตว์น้ำจนครบ บ้านผมอาจจะเป็นสวนสยามทะเลกรุงเทพก็ได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเข้ามาเป็นสีเขียวอย่างนี้เลยอะ เฮ้ยคนดูแปลกแปลกมากแปลกสุดๆนั่นมาอะไรครับเนี่ยมันเหมือนกับเป็นโรงงานเคมีอะไรสักอย่างเลยครับมีแบบอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะมันเหมือนกับแบบเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อ่ะประมาณนี้พลังงานนิวเคลียร์แล้วก็บนพื้นครับเรามีน้ำมาที่เป็นแบบนิวเคลียร์อยู่นะครับผมโอ้โหแต่เราอยู่ได้ไงครับเนี่ยเราน่าจะตายนะฮะแล้วนี่อะไรครับเนี่ย Fishing Event อีกห้าสิบ minute ฮะอะไรวะอุ้ยสุ่มฟรีขออนุญาตสุ่มก่อนเลยทีนึงแล้วกันขอ lucky block ได้ไหมอือหือกูเห็น spoil ด้านซ้ายมือล่างแล้วเงินพ่อมึงสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ทุยไหนมาดูใหม่ซิว่ามีอะไรบ้างอ่านี่ Brainrot Trader อ่าอันนี้ก็จะเหมือนเดิมครับคนดูก็จะเป็น feel แบบเอาตัวมาใส่แล้วก็แลกนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะรีทุกๆสองชั่วโมงเนาะก็ก็น่าสนใจครับอันนี้ใช้ได้เลยแล้วก็แบบมี radio ทุย radioactive ด้วยเฮ้ย Fishing Man อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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 เอ๊ะเบ็ดมันคุ้นๆนะ <laughs> collab กันปะเนี่ย ฮะโหแล้วดูแต่งตัวเป็นชาวประมงพร้อมจะไปตกปลาเลยครับ Oh my god fishing rod ชอบ starter rod frozen rod แล้วก็ fairy rod ครับผม โอ้โห แต่ว่าถ้าเราจะเอาขั้นสุดท้ายเนี่ย เราต้อง rebirth ถึง สิบห้า เลยครับคนดู อ่ะ เดี๋ยวเราเอาแค่เอ่ออันสุดท้ายไปก่อนนะครับที่เราได้ก็คือเรา rebirth แค่ สิบนะคนดู โอเค แล้วเราจะตกปลาจากตรงไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว bait is full ฮะ อย่าบอกนะมึงตกจากสารเคมีตรงนี้เลยอะกูจะเลือกเออโอเคอันนี้ mythic ขายได้ขายได้ตัวนี้กากตัวนี้กากเดี๋ยวเราเก็บตัวไว้แจกน้องๆตามสัญญานะครับอ่ะไหนลองตกดูซิว่าจะได้ตัวอะไรนะคนดูโอ้โหแล้วโมเดลแม่งเหมือนกับ Fish It เป๊ะๆเลย <laughs> อุ้ย โอ้โหเอ้ยเอ้ย เฮ้ย brainrot god ฮะ เดี๋ยวนะเราตกได้ brainrot god เป็นวาฬหัวทุยเบลูล่าเบลูกา น่ารักจังอะ น่ารักชิบหายวาฬเบลูก้าคนดูเฮ้ยมันตกที่ brainrot god เลยเหรอเอาดีๆอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมล่ะเออโอเคไหนรอรอรออุ้ยมาแล้ว โอ้เยอะมากเยอะมาก brainrot god อีกแล้ว ว้าว oh my god oh my god ต้องใช้สองมือแล้วอะ อึ๊บ อุ้ยวานวานสีดำคนดูอุ้ยแต่เรายังไม่ได้ secret เลยนะเอาอีกสักรอบละกัน โอ้โห แม่งห่วยแตกชิบหายเลยวะอะไรวะเนี่ยตัว epic ทุเรศขายทิ้งแม่งเลยอีกสักรอบถ้ามันได้ตัว secret จริงๆคือพี่จะ happy มากเลยอ่ะคือเราไม่จำเป็นต้องรอแบบออกมาจากสายพานแล้วเว้ยคนดู โอ้โหทริปปี้ท็อปปี้ครับเฮ้ยแต่ผมรู้สึกแปลกๆว่ะคนดูมันแบบเป็นสัตว์ที่เป็นพวกสัตว์น้ำปะวะใช่ไหมนี่ไงคนดู aquatic โอเค ก็คือสัตว์น้ำทั้งหลายเรามีสิทธิ์ตกได้แค่เท่านี้ครับยี่สิบสามตัวเท่านั้นแล้วถ้าเราเอ่อสะสมครบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้บ้านเป็นบ้านแบบ aquatic ไว้คนดูเอาละเอาละทีนี้น่าสนใจแล้วผมว่าผมมีสิทธิ์ทำได้ถ้ายี่สิบห้าตัวนะคนดู แต่ขอ secret สักตัวได้ไหมวะโอ้โหอะไรวะเนี่ยเอา bait is full อีก คือตอนนี้ผมบอกก่อนว่าบ้านผมอะมันเต็มไปหมดเลยคือผมต้องไปแจกตัวคนดูก่อนไงถ้าผมจะทำ rebirth สิบห้าคือผมต้องไปแจกตัวคนดูแบบในวันพรุ่งนี้ก่อนนะเออผมสัญญาไว้ว่าผมจะไลฟ์ขายอ่าจะไลฟ์ให้ตัวคนดูอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเกิดว่าสมมติผมแจกตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาทำ rebirth สิบห้าแล้วก็ลองดูอีกทีพอ rebirth สิบห้าแล้วมันเป็นยังไงนะคนดู เฮ้ยทำไมนี่กดนานวะเฮ้ยทำไมนี่กดนานวะ โอ้โห brainrot god secret กูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ย F ท่อ F ถอย F ท่อ F ถอยคือ bet ระดับรองดีสุดมันจะไม่ได้ตัว secret เลยเหรอวะมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ โอ้โหหนักเลย epic กูจะตกมึงรอบสุดท้ายแล้วทำไม่ได้ก็เรื่องของมึงเลย เฮ้ย เฮ้ยปลามันสู้ปลามันสู้มือปลามันสู้มือปลามันสู้มือเฮ้ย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  ก็ดูผมเป็นตัว secret เฮ้ยไอ้เชี่ยมึงหูหนึ่งล้านต่อวิราคาสองร้อยห้าสิบล้าน โอ้โหกูบอกเลยว่าแม่งไม่ต้องทำเหี้ย แล้วมันไม่ได้มีให้ตกตลอดเหรอ โอ้โหแต่นี่ครับเราก็ได้ตัวแบบ เออวานเบลูก้านะครับผมวานวานเพชฌฆาตสีชมพูน่ารักเชียวแล้วก็โอ้โหมีอีกหลายตัวเลยโอ้โหเราน่าจะนั่งนั่งตกทั้งวันนะคนดูถ้าเราจะต้องแบบทำบ้านน้ำจริงๆอ่ะแต่ผมว่านะอันเนี้ยทำไม่ยากแต่ตอนเนี้ยผมต้องไป rebirth เบ็ดให้สิบห้าก่อนเว้ยเอางี้เดี๋ยวผมเอาตัวไปแจกน้องๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมมาทำ rebirth สิบห้าให้ดูว่าเบ็ดมันจะตกอะไรได้นะครับผมมาเดี๋ยวไปแจกน้องๆก่อนละกันนะครับอ่ะมามาน้องๆเข้ามาน้องๆเข้ามาเอาน้องๆเข้ามาเอาเอาหยิบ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 เอาน้องน้องน้องหยิบเร็วน้องหยิบน้องหยิบเอาน้องไม่หยิบแล้วพี่ให้คนอื่นแล้วนะ น้องหยิบเร็วน้องหยิบเร็วพวกมึงเหมือนเก็บกดอะ เหมือนเหมือนมึงเก็บกดแล้วมึงแบบจะซัดกูอย่างเดียวให้ได้อะหรือพวกมึงกำลังแย่งกันอยู่วะมันเลยกลายเป็นภาพนี้วะเนี่ย เออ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 โอเคครับคุณดูตอนนี้ก็เป็นวันที่เราได้ไลฟ์ไปเมื่อตอนเย็นนะครับแจกตัวน้องๆไปแล้วและตอนนี้ผมก็ได้ทำ rebirth ไปโอ้โหตอนนี้ตีสามสามนาทีแล้วครับคนดูของวันอังคารฮะใช้เวลาอัดคลิปนี้นานมากๆเลยนะครับคนดูก็ตอนนี้ก็ rebirth เราพุ่งไปถึงสิบห้าแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องลองซื้อเบ็ดแล้วหรือเปล่า หนึ่ง billion ไหนลองตกดูซิว่าเราจะตกได้ตัวอะไรหูคูณ lucky มันคูณเยอะมากเมื่อกี้คนดูผมว่าตัว secret ต้องได้ต้องได้แบบรัวๆคือกูมั่นใจว่าแบบตัว secret ต้องได้แล้วผมลืมบอกคนดูไปว่าก่อนหน้านี้ผมผมว่าตัว secret ต้องได้ฮะผมให้ดูก่อนว่า index ผมนะครับ aquatic เนี่ยคือจะเต็มอยู่แล้วฮะขาดแค่สามตัวดีไม่ดีคลิปนี้อาจจะได้เลยหรือเปล่าถ้าเราได้แล้วเราเปลี่ยนบ้านเราเป็นสายน้ำได้ ไม่อยากจะคิดเลยว่ามันเท่แค่ไหนแต่ตอนนี้เราเหลือเวลาอีกแค่สิบนาทีในการตกอ่ะเพราะเอฟมันมาแบบมันมาช่วงท้ายๆแล้วว่าคนดูกว่าจะทำ rebirth สิบห้าเสร็จเนี่ยก็ใช้เวลานานมากเลยนะครับซึ่งถามว่าทำยังไงก็ได้ความช่วยเหลือจากบอยพาสเซลสโตคนดีคนเดิมนะครับใครที่แบบอยากจะใช้บริการนะครับผม rebirth หรือต้องการจะซื้อตัวใน Steal a Brainrot นะครับผมแนะนำเลยบอยพาสเซลสโตใช้งานไวใช้งานไม่โกงแล้วก็บริการดีทั่วถึงราคาถูกด้วยอ่า อ่ะขึ้นให้ดูหน่อยสำหรับใครที่กำลังมองหาสินค้าเกี่ยวกับ Roblox หรือเว็บเติมเงินดีๆเป็นกันเองต้องนี่เลย บอยพาสเทลสโตร์ร้านจำหน่ายสินค้าและบริการ Roblox แบบครบวงจรบอกเลยว่าร้านนี้มีทุกอย่างตั้งแต่สินค้ายันไปถึงบริการใน map ดังๆของ Roblox เลยไม่ว่าจะเป็นทั้ง Grow a Garden Plant versus Brainrot Steal a Brainrot เก้า สิบเก้า คืน Fish It หรือแม้แต่บิวซูก็มีเช่นกัน แถมยังมีเกมอื่นๆอีกด้วยนะ และที่สำคัญที่สุด ร้านนี้มีแม้กระทั่งบริการเติม Robux และ game pass ที่บริการรวดเร็วทันใจที่สุดอีกด้วย โอ้โห ดีขนาดนี้ต้องมาใช้บริการแล้วกับบอยพาสเทลสโตร์ร้านเติม Robux ที่คุณวางใจ บริการคุ้มค่าปลอดภัย และรวดเร็วครับ ลิงก์จะอยู่ข้างใต้ด้านล่างคลิปนะจ๊ะ นี่คือหนึ่งในสปอนเซอร์ที่ผมรักมากนะครับผมเพราะว่าตั้งแต่ร่วมงานกันมาเขาก็ช่วยเหลืออะไรผมเยอะจริงๆนะคนดู แต่ตอนนี้เนี่ยในขณะที่กูแพร่มอยู่เนี่ยคือไหนอะตัว secret คือกูยังไม่เห็นหน้ามึงสักตัวเลยเนี่ยเออมาแล้วแต่เป็นตัวซ้ำไงประเด็นอะตาลาเลโลตาลาล่าเวอร์ชั่นกระดูกคนดู เอ๊ะหรือว่ากูจะไม่ได้แล้ววะคนดูทำไมผมรู้สึกว่ามันแบบมันแอบยากแปลกๆว่าหรือทำเลการตกเรามันมีค่อยชีดี หรือเราต้องกดตัวคูณเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่า เราต้องกดเลยเหรอตัวคูณเซิร์ฟเวอร์อะนะ โอ้ Brainrot God Lost เอ่อปลาฉลามดำอืมลองกดดูไหมโหสองร้อยสี่สิบ Robux เลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงตกปลาก่อนตกปลาก่อนตัวนี้น่าจะ Brainrot God อ่าไม่ใช่ Brainrot God ด้วยกูรู้เลยตัวอะไร อ่ะมาดูซิคูณสองแล้วคูณสองเนี่ยมึงจะให้กูเท่าไหร่ secret หลวงสักตัวได้ไหม โหนี่อุตส่าห์ทำ rebirth สิบห้ามึงไม่คิดจะแบบให้กลัวดิโอ้โหวานหัวทุยวานเบลูก้าอยากได้แต่ตัว secret ล้วนอ่ะพี่อุตส่าห์แบบไปทำมานะเสียเวลาทำนั้นมากคุณดูคือมันไม่ได้เสียเวลาตอนหาตัวเว้ยมันเสียเวลาตอนอัพเงินนะอัพเงินนี่คือแบบโคตรยากเลยคนดูแบบใช้หลาย trillion มากๆฮะเนี่ยฮะถ้าเกิดจะ rebirth ขึ้นถัดไปต้องมีเงินหนึ่ง คิว เอ อ่ะโอ้โหกูจะรั่วเลย โอ้แต่ตอนนี้กูรั่วกว่าครับกูตกได้อะไรมั่งก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ กุ้งแม่น้ำนนท์โอ้ ปลาทูแม่กลองไอ้ แม่งและข้างบน กล้วยตากเมืองสุรินทร์ไปเลยไอ้ เฮ้ย เออทริปปี้ท็อปปี้เราเหลือเวลาตกอีกแค่เจ็ดนาทีเนี่ยได้ไหมได้ไหมเจ็ดนาทีเนี้ยคือให้บ้านมันกลายเป็นแบบ ทะเลแสนงามทะเลสีลุงอะ โอ้โห กูท้อว่ะคนดูท้อที่ไม่ใช่ทั้งผลไม้แล้วก็ท้อที่ไม่ใช่ทั้งลิงถืออะตามสุภาษิตแต่คือตัวกูและอารมณ์กูตอนเนี้ยแม่ง โอ้โห กูจะลองดูกับอีกหกในซีสุดท้ายให้กูได้เฉิดฉายให้เอฟมันได้เติบใหญ่ เป็นตัวอื่นได้ไหมกูแดกวานจนตัวกูจะอ้วนอยู่แล้วเนี่ยได้ไหมได้ไหมถือว่ากูขอแล้ว มีแววหรือเปล่า มีแววหรือเปล่าเป็นไปได้ไหม โอ้โหไอตัวนี้ปลาทูแม่กองร้อยเปอร์เซ็นต์ กูเห็นจนกูรู้ได้แล้วอ่ะว่ามันคือตัวอะไรบ้างอ่ะไอ อันนี้ตัว Brainrot God คมขนาดนี้ใครมันจะไปว่าได้วะเนี้ยอ่ะไอ้นี่ก็ Brainrot God Brainrot God ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นเพราะอะไรทำไมเราถึงไม่ได้ตัว secret อะไรกับเขาเลยวะแล้วเหมือนจะได้ยินเสียงตัวอะไรสักอย่างมาจากสะพานสีแดงอ่ะไม่มีด้วย ได้ยินเสียงผิดโทษทีคนดูหูมันเพี้ยนหูไม่ค่อยดี โอ้โหขอบคุณนะสำหรับตัว secret ตัวแรกกับ bet หนึ่ง billion น่ะ อ๋อคนดูผมรู้แล้วว่าเสียงมันมาจากไหนพอดีผม on อีกจอหนึ่งอยู่ <laughs> แล้ว ผม on ผม on อีกจอหนึ่งอยู่โอเคผมขอโทษด้วยหรือว่าเราต้องปล่อยให้ปลามันเยอะก่อนวะแล้วเราก็กดสู้สักสี่สิบ เฮ้ยหรือว่าสูตรนี้มันคือสูตรที่ ไอ เอฟ ต้องการขออนุญาตขายตาลาเลโลตาลาล่ากากากออกแล้วก็วานเบลูก้าติดเรดิโอทีฟเจอกันน้อง เยอะกลับไปหน่อยเยอะกลับไปหน่อยขอสี่สิบเยอะ เฮ้ยแต่มันเริ่มได้ตัวแปลกๆแล้วนะเอาดีๆคนดูมันเริ่มได้ตัวแปลกๆแล้วนะผมว่าสูตรนี้ได้นี่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงให้ย้อนกลับไป ได้ อืมไอ้สัส อีกสักรอบ ขอได้ไหมตัว secret สักตัวก็ได้อะ โอ้ยยี่นี่กากแน่นอนกูดูทรงเลยรู้เลยว่ากาก
อ่ะเว้นให้หน่อยเผื่อจะได้ตัว secret
อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายแล้วเพราะมันมันมันจะหมดเวลาแล้วเราเหลือเวลาหนึ่งนาทีสุดท้ายคนดูว่าผมทำได้ไหมครับถ้าคนดูว่าผมทำได้กดไลค์ถ้าคนดูคิดว่าผมทำไม่ได้กดแชร์ฝากด้วยนะครับคนดูขอบคุณมากครับมา แผงสุดท้ายนี่คือแผงสุดท้ายของเอฟละหรือว่าเราต้องตกจากที่สูงวะเป็นไปได้ไหมยิ่งสูงยิ่งเสียวขอดีๆหน่อยละกัน bet ไม่ถึง ไอ้ ปัญญาอ่อน โอ้ยห้าสิบวิสุดท้ายเอฟ เอฟเอ้ยเอฟเอฟห้าสิบวิสุดท้ายมันจะไม่ทันแล้ว โอ้โห กุ้งแม่น้ำนนท์ยี่สิบวิสุดท้ายขอตัวเดียวขอตัวเดียวขอตัวเดียวตัวใหม่ตัวเดียวตัวใหม่ตัวเดียวพอแล้วตัวใหม่ตัวเดียวให้มันสมราคาโอ้โหกุ้งแม่น้ำนนท์ ขอตัวเดียวให้มันแบบได้ secret นะน้องสิบวิสุดท้ายแล้วน้องน่าจะได้อีกตัวหนึ่งน่าจะได้อีกตัวหนึ่งน่าจะได้อีกตัวหนึ่งเร็ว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  บาย บาย มวยมวย ไม่เป็นไรครับคนดูถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วเอาเป็นว่าตัวทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ที่ผมตกได้ผมก็จะไปแจกคนดูอีกแล้วกันนะครับถ้าใครอยากให้ผมเอาไปแจกอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็นี่เป็นอัปเดตใหม่นะครับที่เข้ามาก็เฟี้ยวนะคือมันอาจจะไม่ได้ดูแปลกใหม่สำหรับ Roblox เพราะว่าจริงๆแบบตกปลามันก็มีมาแล้วแต่ว่าอันนี้คือมันเอาตกปลามาใช้ไอเนี้ยแล้วมันได้ตัว brainrot อะเออคือมันเฟี้ยวอะสำหรับผมคือเดี๋ยวนี้ brainrot ก็ไม่ได้หายากนะเด็กๆก็ยังว้าวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเยี่ยมครับใครที่หา map อะไรสนุกสนุกผมว่า map นี้ใช้ได้เลยลองมาเล่นกันได้นะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าใครชื่นชอบกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเจอกันคลิปหน้านะคนดูก็เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะทำเปิดกล่องหนึ่งร้อยกล่องเดี๋ยวไปสะสมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย